สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมช่างเจ๊กจากเพจรับทำเคาน์เตอร์ครัวปูนครับวันนี้พามาชมผลงานชุดครัวปูนแล้วก็ตัวหน้าบานสั่งทำอีกหนึ่งผลงานครับมาชมกันครับว่าหน้าตาของชุดครัวชุดนี้จะเป็นแบบไหนนะครับ ครับผมเป็นเคาน์เตอร์ลักษณะตัว L นะครับ ชุดนี้นะครับ ก็ดูเลยรวมก่อนนะครับ ครับ ก็เริ่มเลยนะครับก็ชุดครัวชุดนี้นะครับ ลักษณะของตัว L นะครับด้านนี้อยู่ที่ 1.8 เมตรนะครับ ด้านนี้อยู่ที่ 2.4 นะครับผม 2.4 เมตรนะครับ มาดู ตัวนี้ครับเป็นเตาไฟฟ้านะครับติดตั้งเตาไฟฟ้า เครื่องดูดควันให้นะครับแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ accessory ต่างๆนะครับพวกราวแขวนนะครับ ครับติดตั้งซิงค์นะครับ ครับตัวนี้สำหรับแขวนไมโครเวฟนะครับ เริ่มดูช่องข้างในกันนะครับ ข้างในตัวนี้นะครับ เป็นบานเปิดคู่นะครับ อ๋อจะเห็นสายไฟหน่อยเพราะว่าเป็นเตาไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมเก็บสายไฟแป๊บนึง นะครับ นี่ครับก็เป็นลักษณะตู้แล้วก็ มี ตะแกรงข้างในนะครับ2ชั้นนะครับก็ จะได้ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของมากขึ้นนะครับเป็น2ชั้น ครับ ถัดมาครับเป็น หน้าบานตัวเล็กนะครับติดตะแกรงนะครับ ตะแกรงอเนกประสงค์นะครับชุดเล็ก ครับ ถัดมาใต้ซิงค์นะครับ ใต้ซิงค์เป็นบานคู่นะครับแล้วก็ทำเป็นช่องระบายแล้วก็ ใส่มุ้งลวดกันแมลงด้วยนะครับ แล้วก็ติดตั้ง เครื่องกรองน้ำให้ด้วยนะครับ ครับ ซิงค์ ก็เช่นเคยครับงานของผมก็จะปูกระเบื้องภายใน นะครับเพื่อที่จะลดความชื้นจากตัวปูนนะครับ ถัดมาครับตู้ลิ้นชักครับถ้าลูกค้าเป็น งานสั่งทำนี่ตัวตู้ลิ้นชักก็จะมีหลายขนาด ตามพื้นที่ของเรานะครับตัว ขนาด 40 เซน 50 เซน 60 เซน 70 เซน 80 เซน 1 เมตรก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของหน้างานนะครับ ครับมี ถาดใส่ช้อนให้นะครับ ครับ ชั้นกลางไม่มีอะไรนะครับก็แล้วแต่เราจะวางแบบไหนนะครับแล้วก็ ชั้นล่างครับ ครับถัดมาครับตู้แขวนด้านบนครับ นี้ก็เป็นช่องใหญ่เลยอันนี้ไว้แขวนไมโครเวฟนะครับอันนี้ลูกค้าต้องการให้ไฟอยู่ข้างบนนะครับ ครับเปิดมาข้างในก็มีชั้นนะครับแล้วก็ปรับชั้นได้ครับ ก็ถ้า สังเกตนะครับก็คือถ้าหน้าบานลูกค้าต้องการเป็นสีไหนนะครับลูกค้าสังเกตเห็นว่าตัวโครงตู้ผมก็ พ่นสีตาม หน้าบานเลยนะครับ ไม่ได้เป็นสีขาวนะครับ เพราะว่าตัว วัสดุโครงสร้างตู้ที่ผมทำนะครับตู้ตัวนี้นะครับ เป็นไม้จริงนะครับเป็นไม้สะเดานะครับซึ่ง ไม้สะเดาคุณสมบัติของเขาก็คือ โดนน้ำไม่บวมแล้วก็ ปลวกไม่กินด้วยนะครับ ครับก็ตู้ก็ถึงฝ้าเลยนะครับ ครับ มี กล่อง ชั้นลอยตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ตัว ลักษณะตัว top จริงแล้วตัว top ตัวนี้ไม่ใช่ หินแกรนิตนะครับเป็นแกรนิโต้นะครับ แต่ว่าแกรนิโต้ตัวนี้คือ ผมเจียขอบครับไม่ได้วางคิ้วนะครับถ้า มองไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าลักษณะเนี่ยครับ ครับผมทำงานลักษณะคล้ายๆกับ top หินแกรนิตครับมียืดออกมานิดนึง ครับประมาณสักเซนนิดๆครับ แล้วก็เจียขัดเงาให้นิดนึงครับ ตัวนี้จะไม่ค่อยเห็นใน งานของใครนะครับอันนี้ผม ทำงานลักษณะคล้ายๆกับ เคาน์เตอร์แกรนิตให้กับลูกค้าครับ ครับตัว แกรนิโต้ก็จะได้ตรงที่ว่าเราก็จะได้ save ตัวงบประมาณเราลงด้วยนะครับในเรื่องของการติดตั้งก็ดีแล้วก็ตัว ราคาของตัวแกรนิโต้ครับ ลักษณะเคาน์เตอร์ก็เหมือนเช่นเคยครับ เพราะว่ามันเป็นงานมาตรฐานของผมนะครับ ที่ว่าจะทำเคาน์เตอร์เป็น step ยื่นออกมานะครับ ผมยืนก็นี่มีมือจับก็ ยืนทำงานโดยที่ไม่เกะกะตัวมือจับข้างล่างเลยครับ ครับ ข้อดีของตัว เคาน์เตอร์ที่เป็น step นะครับ ก็ เป็นชุดครัวน่ารักน่ารักอีกชุดครัวชุดหนึ่งครับตัวนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ลูกค้าเจ้าของบ้านที่ติดต่อว่าจ้างผมให้เข้ามาติดตั้งชุดครัวชุดนี้ด้วยนะครับผม ครับ ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาในเพจหรือว่าในไลน์ก็ได้นะครับ แล้วก็ ส่ง รูปถ่ายแล้วก็ขนาดห้องครัวมาให้ผมทำแบบแล้วก็เสนอราคาคร่าวๆให้ก่อนได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องรอคิวนิดนึงเพราะว่า ผม ทำเองนะครับ ไม่ได้เป็น ผู้รับเหมาที่แบบไปหา ลูกค้ามาแล้วก็หาช่าง คนอื่นมา support อีกทีก็คือมีลูกน้องประจำประมาณ 4-5 คนครับ ไม่ได้เยอะมาก ครับ ก็ค่อยๆทำงานจบงานทีละงานไปครับ ผมก็เลยค่อนข้างช้าหน่อยนะครับ ก็ต้องขอโทษ ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับผมสำหรับชุดครัวชุดนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผม ไกลให้ ครับเดินเข้ามาก็เตาไฟฟ้าอยู่ด้านซ้ายครับ ครับผมก็ วันนี้ก็ขอจบการ รีวิวผลงานชุดครัวปูน ไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปรายการนะครับ สวัสดีครับ